สวัสดีค่ะพบกับช่างรอยยิ้มของขาสุดนะคะ วันนี้นะคะน้องสบายนะคะ จะมาเซอร์ไพรส์ยายค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือวัน วันนี้คือวันแม่นะคะ ก็เลยจะมาเซอร์ไพรส์ยายกัน นี่ทุกคนอันนี้ก็คือจาน ที่ไหว้ยายใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆเขามาไหว้ก็ขอให้เขามีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ต่อไปนะคะจะเป็นพิธีการให้ยายเลือกของค่ะ
ขอให้เป็นเด็กดีทุกคนนะลูกนะ
อ่ะเลือกกระเป๋าไหน
ทุกคน
กระเป๋าไหน
จับดูได้ไหม
ได้ แต่ว่าห้ามเขย่า
อ๋อไปแล้วเขา ได้เขาเออ
อันนี้ โอเคได้นะ อันนี้นะคุณยายบอกว่าเลือกอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้คุณยายกัน เปิดเองนะ เดี๋ยวเอาอันนี้วางไว้ก่อน
เอาวางไว้นี่แหละไม่เป็นไร
แต่ยายต้องเปิดเอง
เปิดดูก็ได้
อ่ะ เปิด
ได้แล้วทำอะไรไหมได้แล้วต้องใส่ใช่ไหม
ใช่ได้แล้วต้องใส่ให้ดู
เปิดไม่ได้
มาเปิดให้คุณยายกันอ่ะ
เปิดหรือยัง ไม่เอา
ได้อะไรไหม
ทองแท้ ทอง
ใส่ให้ยายหน่อย
มันมันเอาไม่ขึ้นตัว
ใส่ผิดนะ
เออโอ้
นี่นะคะทุกคน นี่ อ่ะเดี๋ยวจะมาให้ดูอันนี้ว่าคืออะไรกัน อยากดูไหม
อยากดู
อ่ะให้ดู
ทองนั่นน่ะ
ทองปะเนี่ยไม่ใช่ทองปะเนี่ยกุญแจนะคะ กุญแจ
ไปละ
แต่ว่ามันมีอีกชิ้นหนึ่ง
เออเอาใส่
หนูคิดว่ายายคงอยากได้มากอันเนี้ย
อ่ะเหรอยังมีอีกเหรอโอ้ยโอ้ยคุณนึกว่ายายนึกว่า
แบงค์เก่าค่ะ
โอ้เหรอโอ้ยแบงค์เก่าของ
ยายอยากได้เหรอไหม
เห็นไหม
ยายอันนี้ยายอยากได้เลยแบงค์เก่า
เอาเอาทองคืนมา
เอาทองแลกกับทอง
ให้เลยค่ะ
เอาวางไว้นั่นเลย อ่า ดีจังเลยขอบใจนะขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นเด็กดี
เอา วางไว้นี่นะ
ขอให้เป็นเด็กดีนะ
มาค่ะมาปิดคลิปกันสำหรับคลิปนี้นะคะ
ตลอดไป
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องสมัยด้วยนะคะ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเด็กดี
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกุ้งให้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ ดูน้องไอเดียหลับปุ๋ยเลย